กลับมาอีกแล้วนะคะเทื่อนึง วันนี้แม่ไหย่น้อยสิหมกปลาดุกเนาะค่ะก็มีปลาดุกเนาะค่ะ แล้วก็สิมี มื้อนี้แม่ไหย่น้อยมีผักขะแยงผักอีตู ผักชีลาว พริกสดแล้วก็ตะอ่าแล้วก็ใบมะกรูดเนาะค่ะ เดี๋ยวแม่ไหย่น้อยสิเฮ็ด หมกปลาดุกสูตรของแม่ไหย่น้อยเนาะค่ะ แม่ไหย่น้อยก็สิมี กระเทียมหอมแดงแล้วก็พริกแห้งเนาะค่ะตำใส่กันเนาะค่ะแม่ไหย่น้อยก็สิเอามาหมักใส่กับอันสิเอามา คลุกใส่กันกับปลาเลยเนาะค่ะ เข้าเข้ากันกับปลา ให้มันนั่นเข้ากันเนาะค่ะแม่ไหย่น้อยก็สิเติม ผงชูรสเนาะค่ะเนี่ยค่ะผงชูรสแม่ไหย่น้อยก็ใส่ผงชูรสลงไปเลยเนาะค่ะ น้ำปลาแดกมื้อนี้ใส่ถุงเนาะค่ะเพราะว่าย่านมันแสบมือก็เลยใส่ถุงเอ่อใส่ถุง กับน้ำปลาแดกเนาะค่ะ ใส่น้ำปลาแดกลงไปแล้ว เราก็สิใส่ข้าวคั่วเนาะค่ะ แม่ไหย่น้อยบ่ใส่ข้าวเบื่อเนาะค่ะแม่ไหย่น้อยใส่ข้าวคั่วแทนเนาะค่ะ แล้วก็สิคนทุกอย่างให้เข้ากัน จากนั้นแม่ไหย่น้อยก็สิใส่ ผักชี ผักอีตู ผักขะแยง ใบมะกรูดเนาะค่ะ คลุกให้เข้ากันกับเครื่องที่เราคลุกกับปลาเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ แม่ไหย่น้อยก็สิหมก หมกปลาดุกแต่ว่าแม่ไหย่น้อยสิใช้วิธีอบเอาเนาะค่ะนี่ค่ะก็เทใส่ในกระดาษฟอยล์เนาะ เททุกอย่างลงไปเลยค่ะง่ายๆสไตล์บ้านๆ จากนั้น ก็สิใส่บักพริกลูกโดดลงไปเนาะค่ะ เราก็สิหมกให้มันทุกอย่างเข้ากันเนาะ ก็สิพับมุมเลย หมกง่ายๆสไตล์บ้านๆพี่น้องบ่ต้องมีหยังมากมายเห็นบ่คะนี่ก็หมกปลาดุกค่ะ บ่มีหยังหลายพี่น้องลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะทวนเทื่อนึงก็คือมีปลาดุก มีปลาดุกเฮาล้างแล้วเฮาก็หั่นไว้เรียบร้อยเนาะค่ะแล้วเฮาก็มีอั่นผักชีลาว ผักอีตูผักขะแยงใบบักกูดบักพริกหน่วย แล้วก็แม่ไหย่น้อยก็สิตำหอมกับกระเทียมแล้วก็ตะไคร้เนาะค่ะ กับบักพริกตำใส่กันแล้วก็ เอามาใส่คลุกเข้าใส่ผงชูรสใส่น้ำปลาเอาใส่ผงชูรสใส่ปลาแดกแล้วก็ใส่ข้าวคั่วลงไปแล้วเราก็สิไปหมกเลยเนาะค่ะง่ายๆนะคะลองไปเฮ็ดเบิ่งนะคะพี่น้องหมกปลาแม่ไหย่น้อยค่ะปลาดุกเฮาก็เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเห็นบ่คะหน้าตาเรียบร้อย ออกมาสวยงามรสชาติแซ่บค่ะแม่ไหย่น้อยได้ซิมแล้วเนาะค่ะหิวข้าวหลาย หมกปลาดุกของแม่ไหย่น้อยก็เสร็จสรรพเรียบร้อยเป็นจังได๋คะพี่น้องให้เบิ่งกันเนาะเต็มๆเนาะค่ะว่าเนี่ย เฮ็ดง่ายๆสไตล์บ้านๆอาจสิภาพไว้แน่เนาะค่ะแต่ว่าก็อย่าว่ากันเนาะค่ะนี่แหละค่ะหมกปลาดุกของแม่ไหย่น้อยผู้ใดมีข้าวเหนียวก็มาจำแบ่งกันเนาะค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะที่ติดตามชมนะคะขอบคุณค่ะ